คุณดูเป็นยังไงในสายตาของคนอื่นตอนนี้ หากคุณเลื่อนผ่านมาพบกับแรนดอมนี้มาดูกันสิว่าคนรอบข้างคุณเขามองว่าคุณดูเป็นคนยังไงกันนะ ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ เขามองว่าคุณนั้นเนี่ยนะคะเป็นหญิงแกร่งค่ะนะคะใครก็งัดไม่ลงนะคะ บอกเลยคุณไม่เคยยอมแพ้ใครค่ะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วคุณก็ใจสู้มากเลยทีเดียวนะเขามองว่าคุณเนี่ยเหมาะกับการจัดการเรื่องยากๆค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็บอกเลยว่าคุณค่อนข้างน่าเกรงขามมากเลยทีเดียวนะ คุณเป็นคนที่บอกเลยว่าพยายามที่จะประคับประคองตัวเองมาได้ดีโดยตลอด คุณเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแล้วก็พยายามที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนาะแล้วคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ชัดเจนค่ะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเนาะเป็นคนคิดบวกด้วยแหละ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนรอบข้างที่เขามองคุณ แล้วก็คุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายถึงแม้จะดูดุไปก็ตาม